สวัสดีนะครับอยู่กับผมไมค์ครับเป็นโมเกมนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้ทำการไปเล่นนอกรอบมานะครับ จนเราได้ enchant อุปกรณ์นะครับแล้วเลเวลเราก็เหลือน้อยมากๆนะครับ แล้วก็มีชุดเกราะ amethyst แล้วก็อันนี้เลยนะอ๋อพอดี mod parasite ปรสิตนะครับ ผมไม่ทำการเปลี่ยน mod นะ คิดว่าน่าจะให้หนังสือนี้มาเป็นตอนเป็น mod นี่ไงอ๋อไม่ใช่ อันนี้คือ mod waystone นะครับ mod หิน warp นะครับ mod แท่น warp อืม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเราได้ดีมากๆนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า waystone มัน craft ยังไงนะ นี่เลยเนี่ย เนี่ย ต้องเอามาจาก โอ้ my god ทุกคน Emerald Ender Pearl Purple Dye โอ้โหไอคิดว่าน่าจะเป็น อันนี้เอาไว้ทำอะไร โอ้โห waystone โอ้ my god แต่ละอันนี้เจ็บๆทั้งนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่าคิดว่าไม่น่าจะได้ คิดว่านะครับ ไม่น่าจะได้ waystone ไวๆนี้ควาแอปเปิลเอ้ย นี่ไงมี redstone apple เนี่ย แต่เราไม่มีแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวผมจะขอโชว์ขวานใหม่ให้ดูก่อนนะครับ ว่า skill มันคืออะไร นี่นะ พอเราคลิกค้างที่หน้าจอ นี่เราจะสามารถวิ่งไวได้นะครับ แล้วก็ติด boost แล้ววิ่งไวมากๆนะครับ วิ่งไวกระโดดสูง แล้วก็ปรสิตนะครับ ได้อัปเดต mod ใหม่นะ มันเพิ่มอัตราการเกิดของปรสิตให้เยอะขึ้นนะ คิดว่าน่าจะยากขึ้นนะครับ นั่นปรสิตปะนั่นนะเดินสำรวจไปเรื่อยเปื่อยก่อนนะครับอีกแล้วอูฐตัวนี้อีกแล้วไม่นะ ไม่เจอเขาคิดว่าน่าจะจมน้ำตายแล้วมั้ง แล้วก็อูฐก็รอดมาตัวหนึ่งส่วนอีกตัวน่าจะตายไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ที่ขุด amethyst นะครับ เรียกได้ว่าขุดโคตรเร็วนะครับจังหวะนี้ขุด amethyst เนี่ยขนาดอยู่ในน้ำมันเร็วเลยไม่ไม่เร็วละที่ขุดที่ขุดทุกอันมันก็ต้องแพ้น้ำเลยครับ อืมไม่ได้ ค้อนทุบได้ไหม ไม่ค้อนมันทุบไม่ได้นี่ ค้อนไม่ได้ทุกคน ปกติค้อนมันต้องทุบได้ดิ หรือว่า mod มันลงเยอะเกินจนค้อนมันทุบไม่ได้ ปกติมันเคยทุบได้นะตั้งแต่เมื่อ สองสาม อี พี ที่ผ่านมาไม่ใช่ดิมันเป็นตั้งนานแล้ว โอเคแล้วผมก็ทำการถางป่านะคะทำให้ป่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโล่งมากๆแค่ว่าถ้าปรสิตมาเนี่ยตีตายง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ในเมื่อเราถางป่านะครับเราก็ปลูกคือเราเล่นเราเล่นก็ปลูกเอาไว้หน่อยไกลๆหน่อยนะครับ เวลาจะมาตัดตัดตัดไม้จะได้ง่ายๆหน่อย วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่าผมยังอยู่นะครับ โอเคก็เมื่อเช้าก็ได้ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้ว นั่นไงทุกคนอ้อยโตแล้วนะครับ ในส่วนของอ้อยเนี่ยเราสามารถทำเป็นกระดาษได้นะครับ แล้วกระดาษก็จะเป็นแผนที่ได้เพราะเราทำแผนที่ได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการได้วัตถุดิบ อันใหม่ที่เราไม่เคยได้มา นั่นก็คือแผนที่พอเราได้แผนที่มาแล้วก็จะไปบวกกับ เข็มทิศเลสโตนนะครับ พอบวกกันปุ๊บก็จะได้แผนที่เดินทางได้นะครับ แล้วก็เอาอ้อยมา อ้อยก็มีอยู่เยอะอยู่นะ เนี่ยเยอะอยู่นะฮะ ยังเยอะอยู่เลยเนี่ยอ้อยเนี่ย เอาอ้อยไปครับเป็นกระดาษก่อนนะครับทุกคน แล้วแมปนี่ต้องใช้กระดาษเท่าไหร่เนี่ย แมป แมปอะ แมป empty map ต้องใช้กระดาษโอ้โห คิดว่าครับ locate map น่าจะง่ายกว่า เอาอันนี้มา หึเกลี้ยงเหรอ เดี๋ยว โอ้ my god ไม่พออ่ะทุกคน ไม่นะคุณผู้ชมผมได้มาแค่หกแผ่น ทำอะไรก่อนดี หนังสือไหมเอาหนังสือจดพิกัดเอาไว้เออ เราต้อง บิ๊กเบน ใช่เราต้องเอาหนังสือ เอาหนังสือจดพิกัดเอาไว้เออเราจะออกสำรวจแล้วก็ต้องจดพิกัดบ้านตัวเองเอาไว้ นะว่าหนังสือใช้หนังสือ อ่าหนังวัวหนังวัว ง่ายๆมีหนังวัวอยู่แล้ว เอาอันนี้มาไปกินได้ ขนแกะขนไก่ เพราะแต่ขนไก่ก็ต้องได้มาจากการตีไก่ใช่ไหม ไม่มีจริงดิ ไม่มีขนไก่เนี่ยนะ โอ้โห ออกล่าเลย ออกล่าตอนกลางคืน กลายเป็น ตามล่าหาขนไก่นะครับ เจอม็อบอะไรตีให้ตายหมดนะครับเจอขวานเทพแล้วนะครับจังหวะนี้ ได้ใหญ่มานะครับ creeper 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 เดวทานนะครับ อืม อืม อุ้ยมันบึ้มอ่ะทุกคน ได้สีนั่นแหละ เฮ้ยแร่ทองทุกคน อุ้ยได้หมวกด้วย ไหนว่ามันรอบจริง ตอนนี้คือแบบเทพจัดๆนะครับปิดเวนอืม ไม่มีขนไก่อยู่ดีอะเอาลูกธนูไปแยกส่วนได้ไหม เอามาแค่ขนไก่อะอืมซอมบี้เดินตอนกลางวันได้เหรอ มานะเราต้องหาไก่สักตัวหนึ่ง หาไก่ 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 อันนี้มี sharpness กับ unbreaking โอ้โห ครบครันเลย ไก่ ขอสักตัวหนึ่ง นั่นหมู หมู ไม่ ไม่เอาหมู จะเอาไก่ จะเอาไก่ ไก่ไปไหนเนี่ยทุกคน โอ้โห นี่อะไรเนี้ย นี่มันปาพาเรตเหรอ ตายไปให้หมดไอ้พวกซอมบี้ เรียบร้อย แล้วไก่ล่ะ เนี่ยนะ มันจะไม่เจอไก่ไม่ได้นะทุกคน นั่นอะไรนั่น skeleton นี่เข้าไปโอนน้ำแข็งแล้ว โอ้โห โอ้โห ยังไม่เจอไก่เลย เฮ้ยเดี๋ยว นั่นมัน ซอมบี้วิลเลเจอร์ไม่ใช่เหรอ มาได้ไงเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยว แต่นั้นมันต้องเป็นวิลเลเจอร์ไม่ใช่เหรอไอ้พวกนี้ต้องทำอะไรฮะ creeper ระเบิดอย่าระเบิดอย่าระเบิด โอ้โห เดี๋ยวซอมบี้วิลเลเจอร์มาได้ไง What หมู่บ้านที่ผมยังไม่เคยไป ล่มสลายเหรอหรืออะไรเจอหมาตัวนึงแมวแมว ต้องการไก่อะขอสักตัวหนึ่งที่ไม่อยากเจอนี่เจอง่ายจังเลยเนาะไก่เนี่ย อุ้ย แมงมุมหลบซ่อน แมงมุมหลบซ่อนไม่นะแมงมุมหลบซ่อน โอ๊ยนี่ตายไป บัฟ ตกลงอันไหนมัน damage แรงกว่ากันเนี่ยฮะ สิบห้าโอเคอันนี้แรงกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ไอพวกซอมบี้วิลเลเจอร์นี่มาจากไหนเนี่ยโอ้ยโดนดักซุ่ม อืม โดนดักซุ่มเอาไก่มา อืม เอาไก่มาเฮ้ยไอพวกนี้ไม่ยุ่งดีกว่า โอ้ย โดนยิง slow เฉยเลยแต่ไม่เป็นไรเรามี buff speed วิ่งเข้าไป ตัวตัวอะไรยิง slow เนี่ย สเตย์เหรอ ว่าแต่สเตย์มันอยู่ไหน โอ้ไม่นะ แล้วโดนยิง slow นานด้วยเนาะ ติดกี่วิเนี่ยโอ้ my god คิดว่าจะติดยี่สิบวิ โอ้โห คิดว่าจะมีหมู่บ้านอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวเราพับหมดก่อน เออเอามาแทนดินแล้วกันนะ ดินดินก็โยนทิ้งไปอันนี้ก็กินได้นะโอ้ก็ว่าแล้วว่าทำไมเดินช้าจังเลย ไม่ได้ดิเราต้องกินของดีๆหน่อย ต้องกินโปเตโต้สุก หิวเลือดไปหิวเลือด ในการเดินทางมันลำบากจังเลยเนี่ยฮะ อย่างงมทิ้งเลยไม่เอาละ โอ้ย ไก่ สักตัวหนึ่งเถอะนะ ขอขนนกสักขนหนึ่งขนเดียวก็พอแล้ว ได้โปรดเถอะนะไก่ ป้าแต่ เฮ้ยอ้อยทุกคน เราต้องการเจออ้อยแล้วเราก็เจออ้อยอ่ะ โอเคไม่ต้องคราฟหนังสือละ โอ้โหแต่ตรงนี้นี่แดนโหดแฮะ นรกเลย เข้าขั้นวิกฤตเลยนะเนี่ยตรงนี้ บัฟก่อนนะ บัฟก่อนอืมจามหัวเลยจามหัวอ้าว ตรงนั้นอะตรงนั้นอะ เทไปแล้ว redstone ลาซิวี axe redstone axe redstone Leviathan axe โอเค โอ้ my god ตกลงคือไม่เจอไก่ใช่ไหม ถ้าไม่เจอไก่จะให้ล้มเลิกกันเนี่ย ค้าแผนที่ได้แล้วเนี่ยเยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ เนี่ยเยอะขนาดนี้ค้าแผนที่ได้แล้วเนี่ย แต่อย่างน้อยเจอไก่ก็ยังดีกว่าเนาะ เนาะ บับ ขอไก่สักตัวนึงเถอะนะ นั่นแหละ ว่าแต่ทำไมแถวๆนี้มันเงียบจังเลย ว้าวทะเลใหญ่ตรงนี้ เหมือนหลงทางเลยอะ skeleton อย่างนั้นเหรออืม จามหัว skeleton โอ้ย รู้สึกอยากตายเหลือเกิน เออ ไก่ ขอสักตัวหนึ่งเถอะนะ ถ้าถ้าได้ตัวหนึ่งแล้วมันดอกขนนกก็กลับเลยนะ ว่าแต่ถ้าเราได้ไปแล้ว เราจะกลับยังไง เราจะกลับยังไง เออ ลืมคิดเลยนี่ว่าจะกลับยังไง ลงขึ้นเขาดูไหมอาจจะแบบ ไม่ต้องหาไก่แล้วอะอืมอาจจะมีไก่อยู่ระหว่างอันนี้อะไรเนี่ยฮะ อันนี้อะไรเนี่ยบักอะไร ฟาเรนเหรอ นี่มัน this is not bug นี่มันบักอะไรเนี่ยโอ้โห บับบับบับไปโดดขึ้นเขาไปเลย โดดได้สองบล็อกอยู่แล้ว บับไปโดดขึ้นเขาไปเลย อุ้ยบักลิ้นบักลิ้นอืม อ๋อ ต้นตอมันอยู่บนเขานี้สินะ เห็นบักลิ้นเมื่อกี้ คือบักลิ้นไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะทุกคน คือแบบ ต้องอยู่บนเขานี้แน่เลยไอ้พวกปรสิตแล้วก็อัตราในการดอกผัวมันจะมาก มันจะอัตราการดอกผัวก็คือสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ นั่นแหละฮะ เลือดถ่านเหรอ เลือดถ่านมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง เดี๋ยว What นั่นมัน ถ่านจริงดิเหมือนหลุมนั่นมันคุ้นๆนะ ใช่หลุมที่เหมือนเราเคยขุดเอาไว้ คิดว่าน่าจะใกล้ถึงบ้านเราแล้วละมั้ง แล้วก็คือบักลินก็คือ มาตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย ตายแล้วก็ไปเลย พวกวัวพวกนี้ไม่ต้องการนะ เฮ้ยนั่นไง เราเจอบ้านเราแล้วในที่สุด เราก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ตาย Yes sir เรียบร้อยแล้วเราโคตรเก่งไงตอนนี้ เฮ้ยบ้าน บ้านแสนสุข เย้ได้กลับบ้านแล้ว โอ้เหนื่อยเหลือเกิน เมื่อยมือ ต้องคราฟอะไรก่อนนะ กระดาษอุ้ย ว้าวพอแล้วใช่ไหม map map อะ map นี่ไง นี่ต้องใช้ locator map แล้วก็ เออ มีกล่องว่างบ้างปะ ไม่มีเลยเหรอ อืมไหนๆก็มาแล้วครับ อีกกล่องหนึ่งจะเป็นอะไรไป นั่งร้านเนี่ย ใช้ bamboo กับ string โอเคครับ หนึ่งสองโอเคครับกล่อง อาหารอาหาร อืม อุ้ยอาหารเต็มเลยว้าว อาหารมีแต่อาหารเลยแต่ของเต็มแป๊บหนึ่งนะ นี่เหมือนเอามาชิดเกงอยู่นี่ ชุดเก่านะครับ เป็นไงชุดเก่าได้มีประโยชน์แล้วนะ เหมือนที่พูดไว้ในคลิปที่แล้วเลยว่าเราจะ สร้างให้มันชุดนะครับสุดท้ายก็รู้แล้ว คือ smooth stone มันต้องเอาไปเผาสองรอบไง ดันดันลืมเอง โอเค ของพวกนี้ก็เก็บไปเลยเก็บให้หมด ยกเว้นกระดาษกับเข็มทิศที่ต้องใช้แล้วชุดเกราะทองมันมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง คือผมยังงงเลย มันเป็นอะไรเหรอปรากฏการณ์เหรอ ปรากฏการณ์ชุดเกาะชุดเกราะทอง แล้วพอเราได้มาแล้วเราก็จะ เอากระดาษมาแล้วก็ ถ้าบอกว่าไม่มีเหล็กอีกนี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีไอรอนอะ ก็อย่าบอกว่าไม่มีจริงๆนะ เฮ้ย เริ่มเสียงละ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อน เฮ้ยไม่น่าไม่ไม่น่าไม่น่าจะไม่มีอ่ามีอยู่ อ่ารอดตัวไปรอดตัวไป เอาไอรอนไปเผานะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเผาเหล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึง โอเคแล้วหลังจากที่เราได้อุปกรณ์มาครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา สร้างสรรค์ผลงานกันเลยนะครับ แล้วก็หยิบ redstone มาก่อน redstone ที่เป็นกองกับ lapis ทำการโบกเข้าไปเลยครับเข็มทิศครับ จริงๆอยากครับเคียวนี้มากเลยนะจิต damage แต่คิดว่า damage มันเบาเกินนะครับแต่ไม่เป็นไร นาฬิกาก็ craft ได้โอ้โหนาฬิกาใช้ทอง น่าเอานาฬิกามาแปะที่บ้านเนาะ น่า แล้วไอ้แท่นแปะนี่มันใช้อะไรนะ แท่นแปะก็ใช้โอเค แล้วก็ พอได้มาแล้วก็เอามาสร้างสรรค์ผลงาน ฟืบ จุ๊บ ได้มาเรียบร้อยนะครับ Empty Locate Map นั่นเองนะครับ ว้าวดีใจมากๆเลยนะทุกคน และ Empty Locate Map มานะ แล้วก็จะมายืนบนบ้านตรงนี้แล้วก็สร้างแมปขึ้นมาเองเลยนะ จังหวะนี้เนี่ยตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับทุกคน ว่าผมเนี่ยจะสามารถสร้างแมป แล้วหน้าตาของแมปผมจะเป็นยังไง ตามเข้ามาแล้วมาแล้วนี่ เป็นบ้านเลยนะครับทุกคน ก็จะเป็นบ้านแล้วก็พื้นที่ก็ ไม่ได้ห่างไกลอะไรมากนะ แต่ก็ตรงนั้นน่าจะเป็นโรงงานผลิตลาวา อืม ก็นะ มันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้วอะ อยู่กับพื้นที่หิมะ แล้วก็ด้านหน้าก็น่าจะเป็น ใช่เลย อืม แล้วก็ตรงเทือกเขาที่เราอยู่ก็จะมีตรงนี้ต้นไม้ ว้าว ได้แล้วทุกคนดีใจจังเลย อันนี้ใส่มือซ้ายได้ปะไม่ได้ เอา map มาใส่นะครับ นี่ เป็น map นะครับ เราสามารถดู map ได้ ว้าว เจ๋งมาก แล้วก็ถือคู่กับดาบไปพิทิศ เป็นไง แผนที่นะครับ เนี่ย แล้วก็ถือดาบถ่ายคลิปอะไรประมาณเนี้ย อืม สวยงามอ่ะทุกคน ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ